Mise en scène Hello Bubble สี Brown สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่รายการว่าไงลูกพี่นะคะ วันนี้แม่จะพาทุกๆท่านไปทำสีผมกันกับ Mise en scène นะคะ หรือว่าสีผมที่ Blackpink ก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ สีผมแม่ก็เป็นแบบในคลิปเลยนะคะ คือตรงปลายเนี่ยสว่างแล้วและตรงโคนนะคะ เขาเริ่มมีความดำออกมาแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยแม่ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ผมจะยาวขนาดนี้ตรงโคนเนี่ยแม่ก็เคยใช้ Mise en scène นะคะ Hello Bubble เนี่ยแหละลงสีผมนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นเฉดสีนี้นะ รอบนี้อ่ะแม่กะว่าจะทำให้สีผมเข้มนิดนึง เข้มหมายถึงว่าส่วนปลายนะเข้มเนาะแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวไปทุกทุกท่านไปดูแล้วก็ไปทำพร้อมกันดีกว่า จะได้รู้นะคะว่าทำสี brown นะคะ แบบนี้กล่องแบบนี้นะคะจะออกมาเป็นยังไงค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นด้านในกล่องที่เขาให้มาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ่อเรียกว่าถุงพลาสติกกันเปื้อนได้ไหม จะบอกว่า <laughs> อย่าจับคู่เซตแบบนี้นะคะ แม่จับเซตผิดค่ะ ไออันขวาสีส้มๆอ่ะ มันเป็นตัวของทรีทเมนต์นะคะ ทุกคนต้องใช้เบอร์สองเบอร์หนึ่งและเบอร์สามนะคะ อ่าไอสามอันนี้มันเป็นสามนาทีนะคะ แม่จับผิดนะ อย่าทำแบบนี้นะคะ อ่า แต่ตอนนี้นะคะ แม่ผสมถูกนะคะ ทุกๆท่านก็คือ เดี๋ยวแม่เนี่ยจะนำนะคะอ่ะตอนนี้คงกำลังจะไปม่วนกับการแกะการตัดอยู่นะคะ ซองแรกที่แม่นำมาใส่เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งเนาะ เบอร์หนึ่งนะคะ ซองสีขาวนะ เบอร์หนึ่งซองสีขาว แกะออกมาใส่ในขวดสีเออขวดเบอร์สองนะคะ อันนี้เลยนะ ใส่ให้หมดขวดเลยนะคะ คุณแม่ก็ทั้งบีบทั้งรีดค่ะ รีดรีดเอาให้หมดค่ะ เอาให้คุ้มนะคะ แต่แม่จะบอกว่าจากประสบการณ์การทำมานะคะ แม่เนี่ย ทำมาแล้วนะคะ แล้วก็ใช้นะ ไม่เคยหมดขวดเลย อาจจะเพราะว่าตอนนั้นผมสั้นหรือเปล่า สามารถนำไปแบ่งน้องสาวว่าใช้ได้อีกหนึ่งหัวด้วย แต่น้องสาวตอนนั้นก็ผมสั้นนะคะ น้องสาวอีกคนนึงนะ ไม่ใช่คนที่ผมยาวๆเนาะ อ่ะ แล้วเสร็จปุ๊บค่ะ แกะเลยค่ะ กับซองนะคะ อีกซองนึงนะคะ ซองสีขาวเหมือนกัน อันนี้เนี่ยจะเขียนว่าเลขสามนะ อ่ะ เดี๋ยวทุกคนดูตอนแม่ บีบ อ่ะ เห็นไหม ตรงซองเขามีเขียนอยู่ว่าเลขสามนะคะ สรุปง่ายๆก็คือนะคะ ในกล่อง Mise en scène เนี่ย เขาจะมีสีขาวมาทั้งหมดนะคะ สองถุงนะที่เอามาผสม หมายถึงว่าสองห่อนี้นะคะ ที่เป็นเคมีนะ และส่วนอีกส้มหนึ่งเนี่ย สีแดงที่เขียนว่าสามมาเป็นมาร์กนะคะ มาร์กผมเขียนว่าสามนาทีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็กำลังกำลังกำลังรูดกำลังรูดนะคะ ทั้งรูดทั้งรีดเลยนะคะ ให้ลงมาอยู่ในขวดให้หมดนะคะอ่ะพอรูดเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้นำไปแยกทิ้งไว้เนาะ แล้วคุณแม่นะคะ ก็จะเตรียมนี่เอาตัวนะคะ เป็นฝาปั๊มที่เขาให้มาเนาะ ตัวนี้เลย แม่บอกก่อนนะคะ ว่าจริงๆเนี่ยไม่ต้องเขย่าแบบตึ๊ดๆๆนะคะ แค่แกว่งเท่านั้นเอง แกว่งให้ครบทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งอ่ะทุกคนดู ทุกคนว่าแม่แกว่งครบยัง แม่แกว่งครบหรือยัง แม่ก็ไม่รู้ว่าแม่แกว่งครบหรือเปล่านะคะ แต่แม่ก็จะเตรียมตัวลงมานั่งนะคะ เพื่อที่จะบีบลงหัวแล้วนะคะ แต่แต่ก็ยังไม่วายค่ะ เขาบอกมาข้างกล่องนะว่าให้ ยี่สิบ ครั้งเท่านั้นก็พอนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลย ตอนนี้คุณแม่ก็รวบหัว รวบผม รวบผมนะคะ แบ่งผมนะคะเนาะ อ่ะ แต่แม่ก็ยังไม่วายมาแกว่งต่อจ้า เออ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่จริงๆแค่ ยี่สิบ ครั้งก็พอนะคะ ถ้าตามฉลากตามกล่องที่เขาแจ้งมาเนอะข้างกล่องเนาะ นี่ค่ะ แม่ก็ทำแบบนี้เลย ตึ๊ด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  อ่ะ เอามาถูให้ดูทำไมก็ไม่รู้ เอาไปลงละเลงนะคะ ในส่วนที่แม่ได้แบ่งช่อเอาไว้ค่ะ นี่นะคะ แบ่งช่อแรกก็ลงละเลง อ่ะ รู้สึกว่ามันเกะกะไปหน่อยเนาะ ก็เลยมาให้สูงขึ้น อ่ะ รู้สึกว่ามันแฉะไม่พอค่ะ ลงอีก แต่จะบอกว่าลงไปไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าดูนะ ผมยาวระดับคุณแม่ คุณแม่อาจจะผมไม่ได้หนามากนะคะ แต่ก็ดูนะว่ามันพอจริงๆ เพราะว่าขนาดคุณแม่นะคะ ลงไปทั้งผมทั้งหัวหมดเสร็จแล้วนะ แล้วพยายามแบบว่ายัดให้มันฉ่ำเลยนะ รอบนี้นะ ยังเหลืออีกอะ คือแบบว่าพยายามจะใช้หมดเลยรอบนี้ก็ยังคงเหลืออยู่ดี ถ้าใครรำคาญที่แม่เมาท์มอยนะคะ หรือว่าเอ่อรู้สึกว่าการลงผมเนี่ย แต่ละช่อแต่ละชั้นเนี่ย มันยากเยอะหรือเปล่า แม่จะบอกว่าจริงๆอ่ะ ผมแม่ไม่ได้เยอะจริงๆนะ ดูแบ่งแค่ช่อสองช่อสาม อันนี้ลงเท่าไหร่ละ สาม สามช่อใช่ไหม จริงๆแบ่งลงสองช่อนี้ลงช่อที่สองนะ ช่อแรกอ่ะ แม่รู้สึกว่ามันแฉะไม่พอแม่ก็เลยมัดสูงให้ขยับขึ้นอ่ะ แม่จะบอกว่าถ้าใครรำคาญที่แม่เมามอยนะคะ ว่ายืดยาวเสียเหลือเกินเนี่ย สามารถกดข้ามไปดูตอนสุดท้ายนะคะ เพื่อดูผลลัพธ์ได้เลยนะคะ แต่ดูที่คุณแม่ทำแล้วทุกคนจะบอกว่า เฮ้ย มัน easy ว่ะ เสียเวลาสักนิดนะคะ จะได้เข้าใจว่าจริงๆแล้ววิธีการเขาเป็นยังไง และแม่จะบอกว่าสำหรับคนที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะ แม่จะบอกว่าตอนที่แม่ทำเสร็จปุ๊บเนี่ย ด้านบนผมคือจริงๆอ่ะแม่ผมเหมือนว่าหนังหัวเนี่ยแอบแห้งนิดนึงช่วงนี้นะคะ แล้วพอใช้เสร็จเนี่ยก็มีอาการนิดนิดหน่อยหน่อยๆ แม่แนะนำว่าอาการหมายถึงว่าหัวมันแห้งกว่าเดิมนะมันก็แอบลอกใช่ไหมคะ ตรงขอบขอบขอบหน้าผากอะค่ะ ขอบรอบหูรอบอะไรอย่างเงี้ยน่ะเดี๋ยวมันจะเลอะอยู่แล้วเนาะ ถ้าใครไม่มีที่ครอบหูเหมือนรอบนี้แม่ไม่ได้ใส่ที่ครอบหูนะคะ ก็จะเลอะเทอะใช่ไหมอ่ะรอบที่แล้วก็จำไม่ได้จำไม่ได้เหมือนกันว่าใส่หรือเปล่าเนาะ แต่ว่าก็จะเลอะเทอะใช่ไหมคะ แนะนำให้ทาวาสลีนค่ะ วาสลีนช่วยคุณได้จริงๆ ไม่ว่าจะทำสีผมแบบสีผมแบบครีมนะคะ หรือว่าแบบโฟมแบบนี้นะคะ แบบนั้นก็ใช้ได้นะคะสำหรับวาสลีนนะ ก็ทาตามกรอบหน้าเลยค่ะ รอบหูรอบคอรอบเคอทาไปเลยจ้า และอันนี้นะคะถึงเขาจะมีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรดีอะผ้าคลุมพลาสติกแบบนี้นะคะ มาให้นะ แต่ลมแรงไหม ต้องทำที่ที่ไม่ค่อยมีลม แต่คืออากาศถ่ายเทหน่อยก็ดีนะคะ เราจะได้ไม่เหม็นกลิ่นเคมีจนมากเกินไปนะคะ เพราะว่าแม่บอกเลยว่าเขาก็มีกลิ่นเคมีอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ พูดยังไงดีอะเดี๋ยวหาว่านั่นนี่อ่ะพูดแบบไม่เสียทุกฝ่ายมันก็คือเป็นเคมีถูกไหมคะถ้าเขาไม่ได้ทำปฏิกิริยากับผมเราเนี่ยคือถ้ามันไม่มีความแรงในระดับหนึ่งนะคะก็ไม่สามารถกัดแล้วก็เปลี่ยนสีผมแทรกแซงสีผมของเราได้นะคะให้เป็นสีผมใหม่เนาะก็ต้องเข้าใจนะคะแจ้งให้ทราบกันนะที่นี้ด้วยนะคะจะได้ไม่มีมาม่าเอ้ยดราม่าจ้าอ่ะตอนนี้เห็นไหมคะเมาส์มอยแป๊บเดียวดูนี่ลงไปลงมา จะครบทั้งหัวแล้วจ้าเออครบทั้งหัวแล้วจ้าอ่ะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการเก็บนะคะเก็บทิ้งเลยค่ะแม่บอกเลยว่าแม่ไม่ลงซ้ำแล้วนะคะแค่นี้พออ่ะ ตรงนี้นะคะอ่ะเห็นไหมในขวดนี่ขนาดแม่ไม่ได้ส่องแสงสว่างเยอะนะคะยังจะเห็นเยอะเลยอันนี้แม่ก็มาเช็ดตามกรอบหน้าเช็ดตามหูเหอด้วยทิชชู่นะคะเอาออกไปค่ะที่มันเลอะๆนะคะอ่าไม่งั้นเดี๋ยวจะย้อมสีขนไปด้วยนะคะเดี๋ยวขนเราจะกลายเป็นสีนะอ่ะนี่ค่ะก็แหมแอบมีเหนียงรอสักครู่นะคะนี่ก็พอรอสักครู่เสร็จปุ๊บแม่จะเมาท์มอยว่า ตอนที่ไปล้างผมเนี่ยมันจะมีมาร์กมาให้ใช่ไหมแม่ก็มาค่ะมาร์กไปแต่มาร์กไม่ถึงสามนาทีหรอกแต่มันจะบอกว่ามันน้อยจริงๆซองนิดนึงไม่พอแม่ก็เลยใช้มาร์กที่แม่มีอยู่นะคะมาชโลมช่วยด้วยอ่ะถ้าใช้ดีแล้วเดี๋ยวแม่จะบอกต่อแม่เพิ่งไปช็อปจากวัตสันมานะคะเป็นโปรโมชั่นนี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ค่าสปอนนะคะแต่ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่สามชิ้นสองร้อยเก้าสิบเก้าเออมันให้จับเซตกันนะถ้าแดเป็นไงคะอันนี้ก็คือ after แล้วนะเดี๋ยวแม่จะพยายามให้ทุกๆท่านได้ดูหลายๆมุมว่าสีมันออกมาเป็นยังไงตรงโคนเป็นยังไงแต่ก็จะยังเห็นชัดอยู่นะพอแม่บอกเลยว่ามันจะต้องพูดยังไงเดี๋ยวตรงปลายแม่สว่างเนาะแต่ตรงโคนอ่ะมัน มันเป็นสีผมเดิมถูกไหมแต่จริงๆผมเดิมอ่ะมันไวแต่คือผมเดิมเราอ่ะมันไม่ได้สว่างขนาดนั้นการลงเนี่ยมันยังอาจจะเป็นแอบเป็นท่อนๆแต่แม่จะบอกว่าแม่แอบผิดหวังแต่ไม่ได้ผิดหวังเพราะตัวสีเอ่อตัวการที่ทำออกมาแล้วเป็นท่อนๆนะเพราะว่าแม่อยู่รู้อยู่แล้วแต่แอบผิดหวังผิดหวังที่ว่าแม่เข้าใจว่ามันจะมันจะมืดกว่านี้ <laughs> มันจะเข้มมันจะอะไรกว่านี้แต่ว่าสีผมเขาค่อนข้างชัดเจนอ่ะถ้าใครที่กำลังมองหานะคะผลิตภัณฑ์โฟมเปลี่ยนสีผมหรืออยากได้สีผมแบบอีแม่แบบนี้นะคะแม่ก็แนะนำนะตัวนี้นะคะกับ Mise en scène Hello Bubble นะคะที่สามารถทำรอบเดียวแล้วก็ได้สีผมที่ชัดเจนแบบนี้เลยจ้าอ่ะแต่ก็ไม่ว่ากันนะคะทำมาแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะในระดับหนึ่งสำหรับแม่นะคะเพราะแม่แม่อยากได้อยากได้สีคำโอ้ยลิ้นพันน้ำตาลแบบเข้มมากๆแต่ออกมาแบบนี้แม่ก็โอเคแล้วจ้าอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ไปดูกันนะคะ จากมุมซ้ายเอ้ยมุมตรงก่อนนะคะว่าจะออกมาประมาณนี้นะคะในที่ร่มนะคะอ่าอันนี้ด้านข้างนะคะแม่จะบอกว่าแม่ไม่ได้ไดนะคะแม่แค่นั่งเป่าพัดลมนะคะให้แห้งจ้ะอันนี้ด้านข้างซ้ายขวานะคะแล้วเดี๋ยวไปดูนะคะแม่ก็ยังจะคงพยายามเปรียบเทียบอยู่นะคะแต่มันก็สีออกมาตามข้างกล่องแหละแต่ว่าข้างกล่องมันก็เหมือนว่ามีความมืดความเข้มนิดนึงเพราะว่าวันนั้นซื้อในวัตสันเนอะก็อาจจะแบบมองไม่ชัดขนาดนั้นนะอ่ะก็ไม่ว่ากันแต่ก็โอเคอยู่นะสีผมรวยอยู่นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ไปดูอีกมุมค่ะนี่แดนแม่พอทำสีผมเสร็จเป็นนางฟ้าเชียจ้า อ่ะอันนี้นะคะก็ถ่ายโดยอยู่ในที่มืดนะทุกคนที่มืดแต่ว่าใช้แสงไฟไลฟ์สดเบาๆก็ปรับเบอร์เบาๆนะคะแล้วก็อัดมาให้ทุกคนดูให้ได้เห็นกันชัดๆเต็มเต็มตากันไปเลยจ้าอ่ะว่าสีผมเนี่ยก็โอเคอยู่นะคะประมาณนี้นะคะเออแต่แม่จะบอกเลยว่าไอ้ทรีทเมนต์ที่แม่ลองใช้เนี่ยดีต้องดีต้องบอกต่ออยู่นะเดี๋ยวไว้มาในคลิปหน้าหรือว่าถ้าใครเรียกร้องมาเนี่ยเดี๋ยวแม่จะมาแนะนำแล้วกันนะคะสำหรับตัวทรีทเมนต์ตัวนี้เป็นทรีทเมนต์ที่เอ้ยของวัตสันเว้ยใช้แล้วแบบว่าผมอะตรงแล้วดูมีน้ำหนักทั้งที่แม่ อยากโศกอะเนาะทุกคนก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะคะเอาละจ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่และก็น้องพี่ <laughs> น้องพี่ลูกพี่นะคะต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตาม subscribe ไลค์แชร์ให้แม่ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจูบูจูบู